เอ๊ะ ทำไมมืดจัง ที่นี่ที่ไหน ในท้องของแม่ไง ไอ้น้อง แล้วไข่พวกนี้ล่ะ ก็พี่น้องของแกไง อ๋อ พวกเขายังไม่ฟักนี่เอง อืม ใช่ ถูกต้อง โห ว่าแต่ว่าพี่เนี่ยตัวโตจังเลยนะ ก็ฉันเกิดมาก่อนแกตั้งนานนี่ จะให้ตัวเล็กได้ไง อ๋อ งั้นแสดงว่าเราก็เป็นพี่น้องกัน เออ จะว่าอย่างนั้นก็ได้ เอ๊ะ แล้วนั่นหางใครอะพี่ มัน มันเหลือแค่เศษหางเองอะ ไหน อ๋อ ก็หางของไอ้ตัวที่ออกมาก่อนแกไง หา แล้วทำไมมันเหลือแต่หางอะ หามากจริง ข้าเองนี่แหละที่กินมัน ส่วนแกก็เป็นรายต่อไป เออ พี่ พี่กินฉันทำไม อยากเกิดมาช้าเอง อ่อนแอก็แพ้ไป โลกนี้ไม่สวยหรูอย่างที่แกคิดหรอกนะ ที่นี่มีที่สำหรับแค่ผู้แข็งแกร่งแค่ตัวเดียวเท่านั้นงำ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 เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของฉลามเสือทราย เป็นนักล่าตัวฉกาจในท้องทะเล แต่ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ฉลามเสือทรายเป็นฉลามที่มีฟันแหลมคม และน่ากลัว ตลอดชีวิตของมันจะมีฟันถึง สามหมื่น ซี่ มีขนาดตัวยาวสูงสุดได้ถึง สามร้อยห้าสิบ เซนติเมตร ฉลามเสือทรายจะคลอดลูกได้เพียง สองตัวต่อปีเท่านั้น แม่ของฉลามเสือทรายจะฟักไข่อยู่ในครรภ์นานถึง สิบสอง เดือนเลยทีเดียว ลูกของพวกมันจะมีโอกาสได้ออกมาใช้ชีวิตภายนอกท้องของแม่เพียงแค่สองตัวเท่านั้น เนื่องจากตัวอ่อนฉลามกินพี่น้องของมันเอง ฉลามเสือทรายตัวแม่นั้นจะมีมดลูกอยู่แค่สองมดลูก คงเป็นกฎของธรรมชาติที่รู้ว่าลูกๆของมันจะกินกันเองจนเหลือแค่ตัวเดียว จึงทำให้มันมีสองมดลูก แต่ละมดลูกเจ้าฉลามน้อยก็กินกันเองจนหมดเหลือมดลูกละหนึ่งตัวนั่นแหละ ลูกตัวอ่อนของฉลามที่เป็นตัวแล้วขนาดเท่ากับนิ้วมือของมนุษย์ ในขณะที่อยู่ในครรภ์ของแม่มันนั้น มันจะใช้ฟันชุดแรกอันแหลมคมของมันกัดกินลูกฉลามตัวอื่น มันจะล่าและกินพี่น้องของมันเองตั้งแต่ในท้องแม่ เนื่องจากฉลามตัวแม่ได้สร้างไข่ที่ยังไม่ได้ปฏิสนธิไว้ให้เป็นอาหาร แต่มันกลับไม่เพียงพอกับลูกฉลามเลย มันจึงต้องกินพี่น้องของมันเองในที่สุด และจะเหลือลูกฉลามเพียงตัวเดียวในหนึ่งมดลูกเท่านั้น ดังนั้นจึงทำให้มันกำเนิดลูกได้ครั้งละสองตัวเท่านั้น สุดท้ายนี้ เรื่องนี้ก็เป็นความโหดของสัตว์โลกอย่างฉลามนั่นเอง